สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 สิงหา 2559 นะคะ วันนี้เราจะมาทำพิธีขมาคุณแม่เฉลยวรสวัสดิ์นะคะ มาดูคุณแม่ว่าสวยขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื้นตันค่ะ
โอ้โห ตื้นตันแล้วรู้สึกยังไงอีกคะกับลูกๆ3คนเนี่ยค่ะ
รักรัก
มีลูกอยู่ 3คนเนี่ยค่ะ
รักลูกมากๆค่ะทั้งสามคนค่ะ
ลูกก็รักแม่มากๆนะคะ
และที่ลูกของแม่เป็นคนดีทั้งสามคนค่ะ
แล้วแม่รักษาสุขภาพไหมคะ
รักษาค่ะ
แล้วทำยังไงถึงสวยขนาดนี้คะ ไหนบอกเคล็ดลับกับน้องๆหน่อยสิคะ
อืม
หรือว่าป๊อกเด้งอย่างเดียวคะคุณแม่
เคล็ดลับลูกสาวซื้อพวกอะไรดีล่ะอาหารเสริมมาบำรุงอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อมีแต่ลูกสาวเหรอคะ แล้วลูกชายไปไหนคะ ขอเชิญสุดหล่อหน่อยสิคะ
ลูก ลูกทั้งสามคนแหละลูกทั้งสาม
ขอเชิญนาย anucha หน่อยค่ะ เอ้ย anucha ไปไหนฮะ anucha ยิ่งหล่อนะคะ เร็วเร็วเรียนเชิญ anucha ด้วยนะคะ อ้าวมาแล้วนะคะ มาแล้วออกมา คุณแม่เชิญทำการรักลูกสาวกับลูกชายนะคะ
ไอ้นั่นชื่ออะไร ที่มันทำปาก
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิธีกันนะคะ
ชื่อ
คุณรุจิราคะ คุณน้องอาคุณน้องอารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้วันแม่ค่ะ
ตาไม่มีตา
Happy birthday
คุณน้องชายค่ะคุณน้องชาย
สบายเขาหน่อยไหมลูก
คุณ anucha รู้สึกยังไงบ้างคะ คุณ anucha รู้สึกยังไงบ้างคะวันแม่วันนี้
Happy birthday
ไม่ใช่วันเกิด
ชื่ออยู่
อ้าวเหรอ
ชื่ออยู่
รู้สึกยังไงบ้างคะ โชว์ภาพหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ผิดนะคะ
โอ้ปวดกราม ปวดกราม
น้าแดงก็
เฉยรถฉีกตาเอาอีกรอบปีที่แล้วฉีกตา
ทำไม่เป็นแล้วลืม ให้แสดงความรักกับแม่หน่อยค่ะ
เมื่อยเอาละ
น้องชายแสดงความรักกับแม่หน่อยค่ะ โอ้โห หวานซึ้งตึงใจค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีกันเลยนะคะ
เวิง
เตรียมของนะคะ มีของขมาค่ะ เงินประมาณ1.7 ล้านนะคะ 1.7 ล้าน อีก1.6 ล้านฝากไว้ที่ธนาคารนะคะ อันนี้ค่ะเป็นของขมานะคะ
อยู่ตรงกลาง
แล้วก็มีอะไรบ้างคะ มีอาหารสุขภาพนะคะ วันนี้น้องๆซื้อกันมา
หนูแดง
อันนู้นด้วยนะคะ น้ำผลไม้น้ำทับทิมของเราค่ะ น้ำทับทิม
แล้วหนูแดงของย่าล่ะหนูแดงของย่าล่ะ
เอ๊ะหนูแดงมายุ่งอะไรคะ หนูแดงเนี่ยค่ะ
เอ้หนูแดงของย่า ย่านะหนูแดงอยู่ตรงนี้ลูก
พิธีกรนั่งตรงนี้นะคะ คุณรุจิราเชิญทางนี้ค่ะน้องอาค่ะ โอ้โหหนูแดงด้วยเหรอคะ
หนูแดงก็อยู่ตรงนี้นะลูกนะ กราบย่านะ
ค่ะ
กราบย่านะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีขมา
แดงกราบย่านะ
คุณแม่เฉลยกันนะคะ ค่ะตั้งใจกันนะคะตั้งใจกันทั้งสามคน
ค่ะ
ค่ะสิ่งใดที่ลูกอีทลูกอาลูกเอ็ก ได้ล่วงเกินคุณแม่เฉลย ด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจก็ขอให้ คุณแม่เฉลยเนี่ยก็คืออภัยให้ลูกๆและขอให้คุณแม่เฉลยมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเป็นอยู่เป็นที่รักของลูกๆตลอดไปค่ะ กราบพร้อมๆกันคุ่ะ
สาธ สาธุลูกขอให้ลูกของแม่ทั้งสาม มีแต่ความสุขนะลูกนะมีแต่ความเจริญนะลูก
พูด
ให้เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ แล้วก็ให้รวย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 ไม่เจ็บไม่จนนะลูกนะ เทวดาคุ้มครองไปไหนมาไหนนะลูกอย่าได้มีภัยนะคะแค่นี้นะลูก
ค่ะโอ้โหรู้สึกว่าน้ำตาจะนองหน้ากันทั่วหน้าจอเลยนะคะค่ะแล้วก็เสร็จพิธีกันเท่านี้นะคะ รักทุกคนค่ะ รักแม่ทุกคนนะคะ
บายหน่อย
บายบา